มีคนติดโควิดสักคน
ใครอยู่เนาะมันอยู่อืม
บ้านเขาบ่มีบ่มีแท้ๆเด้อ
ตั้งแต่ตั้งแต่รอบแรก
แต่แต่รอบแรกเป็นห้าวันนี้มีติดจักคนบ่มีเวียไว้ติด
อืม
เพราะว่าลูกหลานมาก็สร้างเขาบ่ให้อยู่บ้านซุมกรรมการซุมผู้ใหญ่ผู้ช่วย
อืม
บ่ให้แวะเลย มาถึงปื้อก็เอาเสื้อผ้าเอาอาหารของขึ้นกลับไปนอนให้กันหมด
อืมไปกักตัวซะก่อนแม่นบ่
อืม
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 ปินบ่ปินก็ทางจะมาจากกรุงเทพมาจากเขาให้ไปนอนให้หมดบ้านนั่นน่ะ
อืม ใครอยู่ใครอยู่มันเฮ็ดจังซั่น
บ่ให้บ่ให้ลงรถ
มื้อนี้มื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่นน้องๆอีมาถึงอัน
ผมก็เตรียมของกันอยู่
อันเป็นอันเหรอไปกูดบอกเอาอันที่บอกบอกอสมอยู่เป็นไรให้มาบ่
มาก็ ผู้อยู่บ้านก็เตรียมของไว้ให้ไปนอนให้กันเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันกักบ่ไหวแล้วเขาเจ้าให้
อืม
ดูแลตัวเองเอา
อืม
อย่างหวานนั้นบ้านมันใหญ่ครับ
อืม อบตก็ไปส่งเขาบ่ไหว
อืม
มันหลายโพด
ว่าแม่นะสงสัยต้องน้องพี่น้องให้ไปเลย
แต่ก่อนมานี่โอ้ยได้ส่งข้าวส่งน้ำเขาจนครบสิบสี่มื้อพู้นแหล้วอบตก็ได้
อันนั้น พี่น้องส่งเอง
พี่น้อง
อืม
พี่น้องเฮ็ดเองส่งเอง
พี่น้องส่งเองพี่น้องดูแลเอง
ดูแลกันเอง
อืม
เจ้าจากมาก็ให้มาอยู่ตุ้มผสมให้มาแต่ว่าจะต้องดูแลกันเอง
ส่งเข้าแต่พี่น้องไปส่ง